งั้นมาเล่นกันเถอะ อยู่ไหนอะเอิร์ก เอิร์กหาย เอิร์กหายไปไหนอะ
อยู่ตอนหน้า
เอิร์ กอยู่ข้างหน้าเหรอ แป๊บนึงนะ เอิร์กถ่ายรูปก่อนได้ไหม ก่อนเล่นกัน เออเล่นถ่ายรูปกันก่อน ถ่ายรูปตรงนี้แล้วกัน โอเคโอเคโอเค หันมาหันมาหันมา หันมาดี เอิร์กโอเค ถ่ายรูปปุ๊บ เพราะว่าเรารู้ไงว่าโอกาสที่เราจะได้เล่นกับเอิร์กมันน้อยมากเราก็เลยถ่ายรูปเก็บไว้ เฮ้ยมันแป๊บนึงนะเอิร์กอย่าเพิ่งขยับ แป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยเครื่องเป็นไรเนี่ย โอเคน่าจะได้นะโอเคน่าจะได้แล้วโอเคขอบคุณครับ ป้าเราจะไปเล่นกันเถอะโอ้โหดีใจอ่ะแบบ กว่าเราจะได้แบบ เอิร์กไปไหน เอิร์ก เอิร์กหาย เอิร์กโอเคเอิร์กพาเราไปด้วยดิเรากลัวมากเลย เอิร์ก เรา <laughs> วิเราใจเต้นมากเอิร์ก เก็บชีสไปไหนอะอ๋อต้องตามหาชีสเหรอเอิร์กเคยเล่นใช่ไหม
ไม่เคย
เอาล่ะเราจะตามเอิร์กไปจนได้แหละ ขอร้องจริงๆ เพราะว่า อุ้ยเจอชีสอีกแล้ว เออ not bad not bad อุ้ยตามเอิร์กไปดีกว่า <coughs> เหตุผลที่ตามเอิร์กเพราะว่าเอิร์กเป็นคนดัง อุ้ย ไม่นะเอิร์กเอิร์กจะโดนข่มขืนจาก เจ้าหนูไอ้ไรโอ้ไม่นะไม่นะ โอ้ยเอิร์กช่วยด้วยโอ้ เอิร์กช่วยด้วยเอิร์กวิ่งได้ไหมเนี่ยเอิร์กเอิร์กอยู่ไหน เอิร์กอยู่ไหน เอิร์กอยู่ไหนเอิร์กอยู่ไหนเอิร์กอยู่ไหนเราช่วยด้วยเราโดนหนูตามเราโดนหนูตาม เฮ้ยเราโดนหนูไล่ตามอ่ะเอิร์ก
ตายแล้ว
เอิร์กตายแล้วเหรอ เอิร์กเลยไม่ตาย แล้วเก่งมากเลยนะเอิร์กรู้ไหม โอ้ยหนูไปแล้วอุ้ย ภารกิจในตอนนี้เราต้องตามหาเอิร์กให้ได้ ไม่งั้นเราต้องตายแน่ๆเลย โอ้พระเจ้าช่วย <laughs> เฮ้ยอุ๊ยเรามาทางเดิมอีกแล้วอ่ะ <coughs> เอิร์กเสียงเองเบามากเลยอะ เสียงเองเบาอะเอาปากจ่อไมค์หน่อยอีซี่เอาปากจ่อไมค์หน่อยได้ไหมอะ หนูตามไปอีกแล้วอะ เพราะว่าเฮ้ยนี่ไงเอิร์ก เอิร์กเอ้ย สุดยอดเลย อุ้ยตายเลยนะโอ้ไม่นะ ก็เมื่อกี้ฉันคิดว่ามันเป็นประตูเข้าไปได้นี่นะ ต้องตามหาแล้วเราต้องเล่นใหม่ไหมเนี่ยต้องเก็บใหม่ไม่เอาอ่ะ
นี่ทางนี้
อุ้ย อุ้ยตายแล้วแมวเหรอเนี่ย โอเคเราจะตามเอิร์กไป เอิร์กเอาปากจอไมค์หน่อยได้ไหมอ่ะเสียงเบามาก
ก่อน
อุ้ยเอิร์ก อุ้ย ไม่นะ เอิร์กโดนหนูแทะอีกแล้วอ่ะ เราต้องหนีแล้วล่ะเราจะอยู่ไม่ได้ละ อุ้ยอุ้ยเกือบ ตอนนี้เจ้าหนูมันก็ตามฉันมาไม่ได้แล้วฉันเข้าในช่องแคบมาแล้วก็ จริงๆนะ เออชาตินี้เราจะเล่นได้ไหมเนี่ย ภารกิจตอนนี้เราต้องตามหาเอิร์กสินะ แม้ว่าเอิร์กจะ เพื่อนไปเอากุญแจมาจากไหนอ่ะ เอ้ยอุ้ยตกใจหมด
ตรงนี้เป็น
โอเคเราจะ พยายามตามเอิร์กไปเพราะเรารู้ว่าเอิร์กเล่นเก่งมากๆ คือจะบอกว่า เครื่องเรากระตุกก็ใช่อะนะ โอเค เดินตุ้มเตี้ยมากเลยอะเดินน่ารักดี โอ้พระเจ้าช่วย ทำไมเราต้องพูดว่าพระเจ้าช่วยด้วยเนี่ย ตอนนี้นะฮะเราต้อง อุ้ย เอิร์กโอ้ไม่นะ เอิร์กอย่าตายนะรู้ไหมเอิร์กเอิร์กต้องวิ่งหนี โอ้ยเกือบแล้วแน่ เอิร์กระวังนะ อุ้ย
กลับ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 
โอเคโอเค
เดี๋ยวละ
อุ้ย เอิร์กไม่เอิร์กฮึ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 กเฮ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ <laughs> ตื่นเต้นมากๆเลยอ่ะ โอ้ที่นี่มันจะมีอะไรมันมีชีสอีกแล้วอ่ะนี่อุ้ยเราเก็บได้5อันแล้วเอิร์กเก็บได้กี่อันน่ะ
สี่
โอเค เอิร์กเก็บได้4อัน
ไป
อุ้ย
ตัวลงมา
โอ้ไม่นะ เอิร์กช่วยด้วยโอ้ไม่เดี๋ยว
เจอปะ
เอิร์กเราตายว่ะทำไมเอากุญแจมาจากไหนเนี่ย
ก็เอามาจากไออันที่มันเป็น2484
อุ้ยทำไมไม่เห็นในกุญแจเลยอ่ะ โอ้โหอีแกหนูอีแก เออตายแก ให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะ โธ่เอ้ยเมื่อกี้เกือบรอดแล้วแท้ๆอ่ะ เราต้องตามหาที่นั่นอีกแล้วสินะ
เราอยู่ที่หนึ่งไม่ต้องตามหา
เหมือนเราต้องแยกกันอีกแล้วนะเอิร์ธนะ คือเกมมันมัวมากมันเร็วไปหมด จนตอนนี้เราตามไม่ทันว่าเรา อยู่
ดีไม่ดีเรามาที่นี่เราอาจจะตาย ว่าไม่ต้องตามเรามาก็ได้
โอ้โห โอ้ยหนูตามเลยแกมึงจะตามเลยเหรอรำคาญมากเลยเนี่ย ฮะ อุ๊ยรอดได้ไงวะ เรารอดได้ไงวะเนี่ยโอ้โหเพื่อนตุยแล้วนะฮะ เราจำทางได้แล้ว เอิร์ธมาทางนี้เอิร์ธเอิร์กหรือเอิร์ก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 มาทางนี้เราจำได้ แล้วก็ไปทางนี้ใช่ไหม ชีสชีสชีสแล้วได้ยินเสียงชีสด้วย ตอนนี้เราอ๋อนี่น่าเป็นประตูทางออกแล้วนะ น่าจะเป็นทางนี้สิ โอ้นี่ไงจำได้แล้วเมื่อกี้เราเดินกับเอิร์กทางนี้แล้วก็เอิร์กยังอยู่ใช่ไหม
ใช่
เอิร์กได้กี่อันแล้วเนี่ย
แล้วเราต้องไปห้องเขียว
อุ้ยเอิร์กเราได้กุญแจมาแล้วอ๋อมันอยู่ตรงบันไดทางขึ้นนี่เอง หวังว่ากระโดดลงไปเราจะไม่เจออะไรนะ
เจอเดี๋ยวเราจะต้องวิ่งไปห้องเขียวเจอ
โอเค อ้าวแล้วเราไปไหนเนี่ย เราได้กุญแจห้องเขียวมาแล้ว
ก็เลยพลาดเลย
เราต้องใส่เลข4ตัวเองรู้เลข4ตัวไหมอ่ะ
ในห้องเลขสี่ตัวนับจากข้างล่างขึ้นข้างบน
3842
ใช่
อุ้ย สุดยอด เราวิ่งไม่ได้อะเกิดอะไรขึ้นอะ
เดินไปเรื่อยๆสุดห้องมันจะเจอ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ที่
เจอแสงไฟนะฮะเจอโคมไฟด้วย โหแล้วตอนแรกเราเข้าใจว่าแสงไฟมันคือชีสหรือเปล่านะแต่พอเดินเข้าใกล้อ๋อมันคือโคมไฟ ไกลไหมอะ
ไม่นานไม่นาน มันไม่ต้องกลัวแล้วมันไม่มีอะไรเลย
โอเคโอเค เราเชื่อโอ้โหแล้วเสียงเพลง อ้าวเฮ้ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลืมเก็บกุญแจแดงมาเฮ้ยเราต้องเดินกลับไปใหม่ไหมอ่ะ
เดินกลับไปใหม่
โอ้โห อะไรวะ
ไม่ถ้าทำไปแล้วมันจะกลับมาเป็นแบบปกติเราจะสามารถวิ่งได้
โอเคก็คือเรากลับไปที่เดิมเราขึ้นบันไดไปแล้วมันก็จะวิ่งได้
ใช่ใช่
โอ้ยโง่อีกแล้วเรา
เขียวไปเปิดประตูเขาจะวิ่งได้
หงุดหงิดตัวเอง โถเอ้ยชีวิตบัด เหมือนเราวิ่งไปทางเดิมเลยเนี่ย ตอนนี้เบลอแล้ว
เราได้กุญแจเงินแล้ว
โอ้โหหนูตามเราอ่ะ
อุ๊ย ลงมาโดนหนูวะดิ
โอ้ยยูมิมาไงอ่ะ เพื่อนตุยหมดเลย
เดินมา บ้านเขาจะได้บ้านเขา2 ทุ่มแล้วด้วย
อะไรนะ
ที่บ้านวิกตอเรีย2 ทุ่มแล้ว
มีทุเรียนสอง
แต่วิกตอเรียไม่มา
หมายถึงอะไรทุเรียน2 ทุ่มอ่ะ
วิกตอเรียวิกตอเรียบ้านอยู่ฟิลิปปินส์ บ้านเขา
อ๋อ
เวลาบ้านเขา
อ๋อคืออ๋อเราคิดว่าวิกตอเรียเป็นคนไทยซะอีก ตอนนี้เราเบลอร์ทางอ่ะช่วยด้วย แล้ววิกตอเรียเขาว่างเล่นไหมอ่ะ
วิกตอเรียว่างเล่นแต่เขายังไม่มาเดี๋ยวเขามา
โอเคถ้าเขามาเธอก็จะไปถูกไหม
ใช่
ใจจริงเราอยากให้เธอ พาเราอุ้ย มันตายอีกแล้วอ่ะ เออจริงๆเราอยากให้เธอแบบว่า พาเราผ่านนี้หน่อยแล้วก็เสร็จแล้วไปกันเลยอะไรเงี้ย เธอก็ไปเล่นซะ หมายถึงแบบตอนนี้ เราใกล้ตายแล้วอ่ะ โอ้ยมันจะตายอะไรบ่อยขนาดนั้นวะเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหล วิกตอเรียมา
ใครมา
วิกตอเรียจะมาแล้ว
แล้วเมื่อกี้ใครเข้า Discord
ไม่มีเมื่อกี้พอดีเรารับสาย
อ๋อ โอเคโอเคเราต้องรีบเล่นแล้วนะก่อนที่วิกตอเรียจะมา โอ้ยชีวิต แต่ก็นะ ไปทางไหนดีอ่ะเอ็งอยู่ไหนเอ็งอยู่ในเกมอยู่ไหมอ่ะ
ยังอยู่ยังอยู่
เราหาทางที่เอ็งเดินไปเมื่อกี้ไม่เจอแล้วอ่ะทำไงดีอ่ะ
เรามาเอากุญแจสีเงิน
เอ็งได้กี่อันแล้วเนี่ย
ได้หกแล้ว
หูได้เยอะจัง เราหวังว่าลงไปครั้งนี้เราจะไม่เจอหนูนะเนาะ เฮ้ยโล่งไปที
ต้องอ้อมไปเอาใช่ไหม
เอ้า เฮ้ยนี่ไง เก็บอะไรได้อีกไหมอ่ะเอาเราจะกลับไงอะกดกระป๋องเป๊ปซี่เหรอเอ้า ช่วยด้วยเราจะกลับยังไงอะเอิร์ก
ฮะ
เอิร์กเราจะกลับยังไงอะต้องกดอะไรอะ
กด อะไรตัวนี้ จำไม่ได้ ตรงนี้
อ๋อนี่ไง อ๋อเรามันมี exit อยู่โอ้ย แล้วเอากุญแจสีแดงไปทำอะไรอ่ะ
เออ เอากุญแจสีแดงไปเอากระดานไม้
อือหือ กระดานไม้โอเค โหเราจะข้ามไงวะเนี่ย ฮึบ ฮึบ หุย
ไม่กดออกได้เลยนะถ้าเอ้ยลืมบอกไปว่ามัน ไปเอาชีสตรงนั้นเอาชีสเสร็จแล้วก็เดินออกไปออกที่เดิม
ตรงนี้น่ะเหรอ แล้วไงต่ออ่ะ
แล้วก็มาเอากุญแจสีน้ำเงิน
เฮ้ยเธอข้ามไปได้ไงวะน่ะ
เอากระดานไม้มาวาง ต้องไปเอากระดานไม้ก่อน
อ้าวแล้วกระดานไม้เราจะมาจากไหนอ่ะ
เดินไปห้องประตูสีแดง
ห้องประตูสีแดงโอเค เนี่ยเหรอประตูสีแดงของเธอ
ไม่อันนี้ประตูที่เราต้องมา
เธอเก็บได้กี่อันแล้วเนี่ย
ประตูแดง เราเก็บไปแค่7 อัน
อยู่ไหนอะเอิร์ก
เราต้องไปกดปุ่มเดี๋ยวมัน วิทา เราก็ต้องไปกดปุ่มเดี๋ยวเรามาแล้วเราก็ลง
โอเคเราต้องรอไหมหรือแบบเราเดินไปเลย
เดินไปเลยเพราะว่า กดดันมาก็จบ
เดินไปไหนอ่ะเอ็งเก็บได้กี่อันแล้วเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรสักอย่างเฮ้ย เอากุญแจฟ้ามาจากไหนอ่ะ
ก็บอกว่าให้ไปเอากระดานเอากระดานเสร็จแล้วเราก็วิ่งไปเอา แล้วก็วิ่งไปแบบวิ่งไปแบบเดิมอะวิ่งไปห้องเขียวเพื่อเอา แล้วก็กดออกแล้วก็เดินออกได้เลย
ไม่แต่ว่า
แล้วก็จะได้ไปกุญแจฟ้า
อ๋อเราต้องไปเอากุญแจอันนั้นก่อนเหรอเฮ้ยเราต้องไปเอาเดินบนกระดานก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
อือหือ อ๋อ โหยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็มาประตูนี้ถูกปะ ถูกไหมเธอเอาหายไปไหนแล้วเนี่ย
ใช่ เออตาย
เอาเออตาย <laughs> เออตายนะฮะ แล้วเราก็กดออกแล้วมันก็จะเด้งไปที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วก็กดเลข4โอเค แล้วก็โดนแจฟ้ามา อุ้ย อุ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ
แบบนี้
ตอนนี้เราได้กุญแจฟ้ามาแล้วนะฮะเราหวังว่ากุญแจฟ้าจะช่วยให้เรานั้น
เราเหลือแค่อีกอันเดียวตรงห้อง
เหมือนกันเลย
เราไปแค่ห้องหากระจกเจอแล้วเราก็จะได้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะประตูฟ้าไหนวะอ๋อประตูตรงนั้นนี่นา
เจอ
จำได้ละ
เราจะต้องเจอเขียว แล้วก็วิ่งไปเอา
นี่ไงนี่ไงหรือเปล่าใช่แล้วนี่ไง ตอนนี้นะฮะเราได้กุญแจสีฟ้ามาแล้วเราก็นำกุญแจสีฟ้าตรงนี้ไปไข ตรงนู้นเพราะว่าเราจะได้อะไรก็ไม่รู้มา
แล้วก็ไปเอา
ไขได้แล้วเราก็กดนี่ไงเราครบแล้วเย้
เราก็เอากุญแจแดงไปเอากุญแจฟ้า
เธอครบยังอ่ะ
วิกตอเรียยังไม่ทักมาเลย
เย้ ผ่านแล้ว
เอากุญแจไฟ
เออ ได้ achievement ด้วยเว้ย เอาดิ นี่คือจุดจบ
กุญแจฟ้า
เองครบยังเนี่ย
ไปไขเขียว
อ๋อโอเคตเขายังเล่นไม่ได้ ยังไม่ได้ โอเค ตอนนี้เราสามารถหนีได้แล้วนะ เฮ้ย ดีใจ เราต้องหนีไปไหนอ่ะ หนีท่อน้ำเนี่ยนะ
ไปไขตรง
คอแห้งจังขอดื่มน้ำอ่ะ ต้องดื่มน้ำนะเนี่ย อุ้ย
แล้วก็ ตามทาง
เชี่ย เธอเราตายว่ะ คุณถูกเตะออกจากเกมนี้ พวกเรา ได้เปิด chapter ใหม่ให้แล้วไม่แสดงมันมีอีก chapter หนึ่งเหรอ โอ้พระเจ้าช่วยไม่นะ
ใช่ใช่
โอเค
ถ้าจำไม่ผิด โอเคเราก็จะจบที่เรียบร้อย
อันนี้ก็คือจบแล้วใช่ไหม คือเดินไปแล้วก็เจอหนูแล้วหนูตาย ถูกปะ
น่าจะใช่
โอเคก็ เยี่ยมนะฮะ
วิกตอเรียไม่มา
ก็แค่นี้แหละนะฮะ ไม่น่าจะมีอะไรละ โอเค สวัสดีครับ